คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอี
สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะสุดที่รักของอีส้มซ่าพาปั่นนะจ๊ะวันนี้จะพามาปั่นนะจ๊ะ อีถ้ำนะจ๊ะอีสาวถ้ำนะจ๊ะนางสาวถ้ำนะจ๊ะก็คือกดแข้งเครื่องโกรธนะจ๊ะ อี ลุงข้างบ้านนะจ๊ะที่มันอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วมีลงคะแนนเสียง โมโหนะทุกคน มา เบ็ด9 บาทไปเลย80ให้มันรู้ๆไปเลยนะคิดว่าแคทสุขีนะทุกคนสุดที่สุดเดชเลยนะจ๊ะ โอ้โหหน้าแดงมาแล้วค่ะดอกนี้22 บาท54 บาทไป โอ้โห มันอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ก็รู้ว่าเขาไม่รักกันแล้วก็ปล่อยไป ยื้อกันไว้ทำไมมันเสียเวลา นี่จะเหนียวอะไรกันนักหนานะคะโอ้นะคะ อ้าว มากลับมาเกมของเรานะคะวันนี้มาค่ะ PG เหมือนเดิมนะคะสาวถ้ำนะคะมา โอ้โห นี่กันเหนียวเหนียวนะ นี่จะเหนียวอะไรกันนะกันหนานะจ๊ะ ไปจ้ะ สุดๆไปเลย ไปเลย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  โอ้โห นี่ก็เกลือไม่รู้จะเกลือยังไงนะจ๊ะว่าวแล้วว่าวอีกนะจ๊ะ โอ้โห สุดยอด เคม่วงนะจ๊ะโอ้โห ตัวแพงมา มาอีก คูณ4มาเลย คูณ5มา เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วค่ะทุกคนเงินรางวัลก้อนโตมาแล้ว จบที่272อุ้ยเรียกสวยว่ะ27270นะมาได้อะไรมา 1,000 บาทเอ้ยไม่ใช่ได้อะไรมา100 บาทเอาไปต่อ หน้าเขียวมาอีกจ้าหน้าเขียวมาอีกจ้ายังไงจ้าไปจ้าโอ้โห สุดยอดมากนะจ๊ะโอ้โห บุรุกักมากอะจ๊ะบุรุกักบุรุกักสุดๆนะคะ โอ้ยสุดยอด ไป เดี๋ยวนี้ นะ สุดๆไปเลย ไป ติโทปฏิทังปฏิทังปฏิโทนะจ๊ะ โอ้โห แกเรา <laughs> แกต้องไปอย่างงี้ดินะ สุดยอดเลยแก ไปเลยแกสุด สุด สุดสุด81 บาท ตัชไม่ไหวนะแม่นะ เอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องมาเรื่อยๆอย่างนี้มันต้องแตกมาแบบนี้ นะคะ โอ้โห โอ้โหยังไงจ๊ะเนี่ย เออ อืม เอ้ยเจมา ตึงไปตึงตึงไปตึงไปตึงตึงไปคิวเรียงมาเลยนะจ๊ะ คิวเรียงมาเลยนะจ๊ะคุณเธอ คิวเรียงมาเลยนะจ๊ะโอ้โห อะไรกันจ๊ะเนี่ยวายมาไหมไม่มาจะหมุนไปโอ้โหหน้าเขียวเสียดาย scatter 2ตัวเสียดาย มาอีก2มึงไม่ลงมาให้มันจบอ่ะ มึงมาทำไมทีละ2ฮะ โอ้โห15 ครั้งสุดท้ายแล้วนะหล่อน ฉันจะไม่ทนกับหล่อนแล้วนะ เออดูดิดูดิดูทำ สาวถ้ำ ดู เออโอ้ยมาแต่3มึงเหลือไว้ทำไม1อ่ะอีกอันเดียวทำไมไม่ลงมา เออให้มันครบ4ดิ ตัวยืนแตกเออนั่นแหละ34 บาทคูณ5ไปเลยมึง โอ้โห ไปให้มันจบๆเออ โอ้นี่ขนาดออโต้80 ครั้งนะคะทุกคน ยังขนาดนี้ เอ้ย เออสวย โอ้โห กดเองเลย10มา4 บาท โอ้โห โอ้โห สุด สุด โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมึงมา3เนี่ยมาทำไม นะ ไม่มาอีก1ให้มันครบไม่รู้เรื่องนะ เนี่ยดู ดูทำดูทำสาวทำ ดูทำกัน โอ้ อ่ะเนี่ยอ่ะ10ครั้งสุดท้ายไป โอ้โห โอ้โหเค ไปต่อหน้าเหลือง โอ้ยมาอีก Y 10มีอีกสวย A ต่อไป Y มา Y ไม่ลงนะ โอ้โหสวยมากเมื่อกี้ K ต่อสวย Y ต่อสวย สุดยอด นะอ่ะไม่ได้แล้วค่ะคนดีขานะคะโอ้โหอ้าวลุ้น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 เอาไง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  เอาไงอะเอาไงอะเอาไงอะต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้โห ต้องมาแล้วจ้ะต้องมาแล้วนะต้อง โอ้โห เนี่ยเหลืออย่างเงี้ยเหลือไว้ทำไม เป็นศูนย์ ฉันนี่เป็นศูนย์เลย นะ ทุกคนคะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสุดที่รักของอีส้มซ่าทุกคนนะคะอยากเล่นนะสาวถ้ำหรือว่าเกมอื่นในพีจีคลิกเข้าไปในคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่กาวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะลาไปแล้วสวัสดีจ้า